เราไปเที่ยวตามโรงแรมต่างๆในช่วงวันธรรมดา
อือฮึ
แล้วเราก็เกิดปรากฏการณ์ซูม แล้วมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เอ้าเดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันนึกว่าฉันต้องอยู่ออฟฟิศงานถึงจะเสร็จ แต่วันนี้ฉันอยู่ที่ต่างจังหวัด และตอนเช้ายังเที่ยวอยู่
อืม
แล้วก็ตอนบ่ายก็ประชุมงานเอ้างานมันก็ไปได้ปรากฏว่าประสิทธิภาพยิ่งดียิ่งขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมอารมณ์วูดดี้ดี
เออ
ลูกน้องชอบมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าออฟฟิศเนี่ยอารมณ์วูดดี้จะเหมือนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอะครับ
อ่า
ผมปกติต้องสัมภาษณ์ในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สัมภาษณ์ผ่านทางซูม
ครับ
แล้วก็สามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้เลยประสิทธิภาพก็มีด้วยในการทำงาน
อ่าฮะ
บางช่วงบางตอนก็ได้มีโอกาสไปอยู่อย่างพะงัน ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าคนไทยย้ายไปอยู่พะงันเยอะมาก
เหรอฮะ
แล้วครอบครัวย้ายไปอยู่เยอะ เพราะว่าเขาอาจจะทนกับฝุ่นฝนเลยไม่ไหวในกรุงเทพโดยเฉพาะกับเด็กที่เพิ่งโต
ครับ ครับ
ก็ย้ายไปอยู่เยอะ แล้ววูดดี้ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่พะงันเยอะมากนะครับ ตอนเช้าก็นั่งสมาธิ